ใครคุมอาหารอยู่ข้ามคลิปนี้ไปก่อนเลยนะ วันนี้ฉันทำขนมไข่หงส์เคลือบน้ำตาลนะจ๊ะ ส่วนผสมมีทั้งหมดสามส่วนนะ เดี๋ยวเราไปทำไส้ก่อน เอาถั่วเขียวเลาะเปลือกไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้ประมาณสี่ชั่วโมง จากนั้นก็นำไปนึ่ง นึ่งสามสิบนาทีพอครบเวลาก็เอามาใส่เครื่องปั่น อันนี้ใครจะเอาไปผัดเลยก็ได้นะ แต่ว่าฉันจะปั่นให้มันละเอียดนิดนึงแบบพอหยาบๆอ่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดมีพริกไทยน้ำตาลเกลือแล้วก็กระเทียม เวลาปั่นก็ ปั่นตามความชอบได้เลยนะ ใครที่ชอบแบบละเอียดก็ปั่นให้มันนานๆหน่อย อย่างของฉันก็เนี่ยปั่นให้มันพอประมาณเนี้ยเราจะได้แบบรู้สึกว่าพอกัดเข้าไปมันจะยังมีสัมผัสถั่วอยู่ เสร็จแล้วก็เอามาตั้งกระทะผัดให้กระเทียมกับพริกไทยเริ่มมีกลิ่นหอม ไม่ต้องผัดนานมากนะเนี่ยแห้งประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็น จากนั้นเราก็มาเตรียมแป้ง โดยการผสมส่วนผสมที่เป็นของแห้งอะทั้งหมด แล้วก็คนๆให้เขาเข้ากันนิดนึง ค่อยเทน้ำกะทิลงไป ส่วนน้ำเปล่านี่ฉันก็ค่อยๆเทลงไปทีละนิดนะ อย่าเพิ่งเทลงไปทั้งหมด จากนั้นเราก็ค่อยๆนวดให้แป้งกับน้ำอ่ะเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วก็เทน้ำที่เหลือลงไปนวดประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีอ่ะ แล้วแต่ก็เนี่ยนวดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันประมาณเนี้ย ให้เราจับแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหนียวอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยก็ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วพักแป้งไว้ประมาณสามสิบนาที ระหว่างที่พักแป้งอยู่เราก็มาเตรียมปั้นไส้ขนมรอไว้ ฉันก็จะปั้นก้อนประมาณยี่สิบกรัมนะ เนี่ยให้เป็นก้อนประมาณนี้ไม่ต้องกลมมาก เสร็จแล้วพอครบเวลาก็นำแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมๆประมาณสามสิบกรัม ถ้ากลัวว่าเราปั้นไม่เท่ากันนะให้ใช้วิธีการชั่งเอานะ จากนั้นก็นำมาใส่ไส้แล้วก็ ปิดให้มิดแบบเนี้ย ไม่ต้องกลมมากเพราะว่าเวลาเราเอาไปทอดอะมันก็กลม ระหว่างที่ปั้นก็ใช้แป้งนวลโรยจานก็ได้แป้งเขาจะได้ไม่ติดกัน จากนั้นก็นำมาทอดในน้ำมันร้อน น้ำมันนี่ไม่ต้องรอให้เขาแบบร้อนจัดนะ ก็คือถ้าสังเกตว่ามันเริ่มร้อนแล้วก็เอาขนมลงไปทอด พอได้สีเหลืองประมาณที่เราต้องการแล้วว่าจากนั้นก็ตักขึ้นแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อไปก็มาเคี่ยวน้ำตาลเคลือบโดยการผสมน้ำตาลน้ำแล้วก็เกลือ เวลาเคี่ยวให้ใช้ไฟกลางนะ จากนั้นพอน้ำตาลแล้วก็เกลือละลาย สังเกตว่าเขาเริ่มเดือดเป็นฟองก็ปิดเตา เสร็จแล้วให้เทต้นหอมที่เราซอยไว้ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาขนมที่เราทอดไว้อะลงไปคลุกกับน้ำตาล ตอนคลุกขนมนี่คือเราไม่ได้เปิดเตาแล้วนะ ก็คลุกคลุกไปเรื่อยๆแบบเนี้ยจนน้ำตาลเขาเริ่มเป็นเกล็ด สังเกตว่ามันเริ่มแห้งก็เนี่ยก็คือได้แล้ว เสร็จแล้วจ้าขนมไข่หงส์อร่อยมากไปลองทำ